สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอลนะครับ ทางช่อง BP CARADIUM นะครับผมวันนี้บอลมีไม้มาแบ่งปันนะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ สนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อบอลที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะครับ หรือทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ได้เลยนะครับ พิกัดสวนบอลอยู่ตำบลบางเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะครับผม วันนี้บอลมีบอนสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ประมาณสักสี่ถาดนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ค่าขนส่งบอลเหมาๆห้าสิบบาทนะครับผม ห้าสิบบาทนะครับ กี่ต้นก็ห้าสิบบาทนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับผมนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่ามีต้นไหนแบ่งปันได้บ้างนะครับผม มาต้นนี้กันดีกว่านะครับ บอนสีหน้าสวยมากนะครับ เพชรพระนครนะครับผม บอนสีเพชรพระนคร น้องหน้าสวยมากนะครับ เดี๋ยวบอลตั้งให้ดูนะนะครับ บอลแบ่งปันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเพชรพระนครนะครับ อันนี้คือแบบด่างเทพๆนะครับ คือสวยมากนะครับ ต้นนี้นะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาต้นต่อไปนะครับผม ต้นต่อไปก็เป็นเพชรพระนครนะครับ นี่นะครับ หน้านี้นะบอลแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ อันนี้เป็นซับพูนผลนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ ซับพูนผลนะ อันนี้เริ่มด่างเป็นสีดำๆแล้วนะครับ ต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เหลือต้นเดียวนะครับ อาจารย์เมืองนะครับ อาจารย์เมืองก็ต้นละร้อยนะครับผม หน้าสวยมากนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สองนะครับ อาจารย์เมือง เป็นสีดำนะครับผมที่สวนบอนอาจารย์เมือง สวยมากนะครับ ต้นละร้อยนะครับ รัตนมนตานะครับ เหลือต้นสุดท้ายนะครับผม เหลือต้นเดียวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ด่างนะครับนี่ เขาจะใบแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ รัตนมนตานะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อมาเป็นดาราป้ายเขียวนะครับผม เป็นสีเขียวนะครับนี่นะครับ ขอบเขาคือ คือดาราป้ายเขียวนะครับ มันจะมีป้ายขาวป้ายเขียวแล้วก็ตัวแผงต่างๆนะครับ ไม่ใช่เลกาซี่นะครับ ต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ต้นที่หนึ่งนะครับบอลมีมาแบ่งสองต้นนะ ที่เป็นป้ายเขียวนะครับ นี่นะครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ดาราป้ายเขียวนะครับ ต้นต่อไปเป็นโวคาโนนะครับโวคาโนนะครับโอ้แต่อันนี้คือหน้าดุมากนะครับโวคาโนนะครับ อันนี้หน้าดุด่างทุกใบนะครับนะครับ ด่างทุกใบนะ ต้นนี้บอลให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทพอนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะโวคาโนนะ ศิลาหุ้มทองนะครับ นะแต่อันนี้เป็นหน้าเทพๆเลยนะครับ คือติดเหลืองด้วยนะครับที่ขอบใบนะครับเนี่ยตั้งแต่เด็กนะครับ นะแล้วก็ลายสวยมากนะครับต้นนี้บนแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเอาไปลุ้นแน่ครับผ่าแผงมาได้เยอะมากนะครับ พัชรามณีบนเหลือแค่สองต้นนะครับผมพัชรามณีนะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเม็ดเขาจะสวยมากนะครับเนี่ยเม็ดที่ใบ คือเม็ดละเอียดมากๆนะครับพัชรามณี ต้นตะมาไม่อรสาบนก็เหลือสองต้นนะ อรสานะ ต้นนี้บนแบ่งให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม บอนสีอรสานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็น ธาตุบางแก้วนะครับแต่คือหน้าเป็นหน้าม่วงนะครับเป็นหน้าม่วงนะต้นนี้ฟอร์มสวยมากนะครับผม เนี่ยครับฟอร์มสวยมากๆนะครับ ธาตุบางแก้วหน้าม่วงนะ บนแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมใครเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับคือหน้าม่วงมากๆนะครับอันนี้หน้าสวย นะครับ อันนี้เป็นจตุรเทพนะครับเหลือต้นเดียวนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับผมจตุรเทพหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาต้นต่อไปเป็นอาจารย์เมืองนะครับ นะอาจารย์เมืองก็ร้อยหนึ่งนะครับผมแต่เขาด่างเทพมากนะต้นเนี้ย นะไซส์ประมาณนี้นะครับอยู่ในกระถางสี่นะครับ อาจารย์เมือง นะครับอันนี้ใบแรกของเขาที่บนแยกออกมานะครับนี่ใบใหม่สามใบคือสวยมาก นะครับร้อยเดียวนะครับอาจารย์เมือง รักเอยหกสิบบาทนะครับผม รักเอยด่างทุกใบนะครับหกสิบบาทนะ สุวรรณรักษ์นะครับเป็นไม้แรนะครับผมสุวรรณรักษ์นะ ต้นนี้บอลให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมอยู่ที่สองร้อยบาทนะยังเป็นไม้แรอยู่นะครับ ทองสยามนะครับ นี่ อันนี้น่าสวยมากนะครับทองสยาม ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แทนใจนะครับ แทนใจ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมแทนใจนะเขาจะด่างที่ปลายๆนะครับด่างป้ายนะครับ แทนใจนะอันนี้เป็นไม้หน่อนะครับ ลูกไม้กาบนะครับผมแต่เป็นสีดำนะถ้าเลี้ยงอัดแดดจะดำเมี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับใครเอาไปทำดอกต่อได้นะบางขายต้นละแปดสิบบาทนะ ลูกไม้กาบดำนะครับ นี่ต้นละแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับเก้าทับนะครับผมเก้าทับ บอนสีเก้าทับสวยมาก อันนี้เป็นลูกไม้รหัสของที่สวนนะครับ เลี้ยงจัดๆเขาจะออกเป็นหน้าม่วงๆนะครับ นะว่าขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท มาถาดสุดท้ายนะครับมี มีต้นนี้ใหญ่แล้วนะครับผมเป็น <coughs> ทองสยามเหมือนกันนะครับ บอลแบ่งให้เท่ากันนะสามร้อยห้าสิบบาทนะ หลอด <coughs> หลอดใหม่ออกมาสวยเลยนะครับ แล้วก็มีโวคาโน่แต่เป็นตัวแผงนะ นี่ว่าจะตั้งแม่แล้วนะครับนะ ต้นนี้สวยมากนะครับผมร้อยเดียวนะครับ แล้วก็มีศิลาหุ้มทองแผง เหลืองนะเนี่ยบอลได้หน้าแผงเยอะมากนะครับศิลาหุ้มทอง นะต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม จันทรวดีเหลือต้นสุดท้ายนะครับ เหลือต้นสุดท้ายดูใบใหม่น้องเลย สวยมากๆนะครับผมจันทรวดีนะ ใบใหม่สวยมาก นะครับบอลแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยมากต้องเก็บนะครับจันทรวดี อันนี้บอลจำชื่อไม่ได้นะครับนี่นี่ แต่คือกระดูกสวยนะครับ กระดูกสวยเป็น เป็นแบบเหลือบแดงนะครับแล้วก็ติดด่างปะปลายใบยาวนะครับ แต่บอลจำชื่อไม่ได้นะครับต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสวยมากนะครับ ทับทิมทองนะครับ ทับทิมทองก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันน่าสวยมากนะครับผมทับทิมทอง นะ รัตนรุ่งเรืองนะครับ รัตนรุ่งเรืองต้นใหญ่ๆแล้วนะครับผม ร้อยหนึ่งนะครับผมหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับ เนี่ย ป้ายทุกใบด่างทุกใบนะครับเนี่ยคือด่างเนี้ยโตไวนะครับแล้วก็ผ่าออกมาได้ลูกสวยด้วยนะครับต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ยังไงฝากกดติดตามทั้งช่อง BP CARADIUM นะครับบอลก็จะมาอัปเดตบอนสีสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปต่อไปในทุกอาทิตย์นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางสวนด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ